สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานส่องธรรมค่ะ และสิ่งหนึ่งค่ะที่เป็นหน้าที่ของเรา นั่นก็คือการที่เราจะนำเสนอธรรมะดีๆ จากพระสุปฏิปันโน พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ วันนี้เริ่มต้นกันที่การเดินทางไปที่วัดใดนั้นติดตามค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกทั้งหลาย ญาติโยมที่มีโอกาส ได้มาเที่ยวจังหวัดสุพรรณแล้ว ก็อย่าลืมมาที่วัดป่าเลไลวรวิหารแห่งนี้ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของจังหวัดสุพรรณ ระยะทางจากตัวเมืองสุพรรณ ก็ประมาณสามกิโลเศษ วัดป่าเลไลนั้นเป็นวัดเจ้าคณะจังหวัด โดยมีเจ้าคุณพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระเทพสุวรรณโมลีเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าวาดวัดป่าเลไลเป็นผู้ดูแลวัดพระอารามแห่งนี้ วัดป่าเลไลเหล่านั้น เป็นวัดที่มีความสำคัญ และเป็นวัด ที่มีวรรณคดี มีประวัติ มาช้านาน โดยเฉพาะองค์หลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณ มีอายุ เกินหกร้อยปีขึ้นไป ในประวัติศาสตร์ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้กล่าวว่า หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลแห่งนี้ มีอายุ น่าจะเกินกว่า หนึ่งพัน ปีขึ้นไป ซึ่งสาเหตุที่มีความสำคัญก็เพราะว่า เป็นวัดที่มีความเก่าแก่ และมีในประวัติศาสตร์ ที่เราเรียน เรื่องของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเรื่องโกสัมพี ซึ่งหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนั้น เป็นปางพระราหู และ หลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพสุวรรณโมลี ท่านได้ เรียกชื่อว่าเป็นปางสามัคคี เพราะเป็นปางที่ ทำให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่สงฆ์และประชาชน ฉะนั้น เมื่อมีความสำคัญอย่างนี้ ในสมัย ของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งก่อนผนวด ก็ได้เดินทางมา วัดป่าเลไลแห่งนี้ โดยมาถึงในเวลา ประมาณหกโมงเย็น ก็ปรากฏว่าวิหารหลวงพ่อโตนั้นปิดเรียบร้อยแล้ว เมื่อท่านได้เดินธุดงค์มาถึงหน้าวิหารหลวงพ่อโตก็ปรากฏว่า พระวิหารนั้นได้เปิดเองอัตโนมัติ เมื่อ วิหารเปิด รอสี่ก็ได้เดินเข้าไปกราบนมัสการ แล้วอธิษฐานว่า ถ้าได้สถาปนา เป็นกษัตริย์ก็จะมาบูรณะ พระป่าเลไลแห่งนี้ เมื่อท่านอธิษฐานอย่างนั้นแล้ว เดินออกมาจากวิหารก็ปรากฏว่า ประตูพระวิหารนั้นได้ปิดเองโดยอัตโนมัติ เมื่อท่านกลับไปไม่นานก็ได้สถาปนาเป็นรัชกาลที่สี่ จึงมีคำสั่งให้ พญานิกรบดินทร์ ได้มาบูรณะ วัดป่าเลไลแห่งนี้ โดยสร้างพระพุทธรูปข้างหลวงพ่อโตข้างละหนึ่งองค์ ญาติโยมมาวัดป่าเลไลแห่งนี้แล้วก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวในวัดหลายที่ด้วยกัน ออกมาจากวิหารหลวงพ่อโต ก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์สีขาว องค์ใหญ่ ตั้งตระหง่าน นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูป ที่แกะสลัก เป็นภูผาที่อู่ทองเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่ง ไม่มีที่ไหนใหญ่กว่าที่นี้อีกแล้วในปัจจุบัน ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพสุวรรณโมลีก็ได้มีดำริที่จะแกะสลัก ที่ภูเขา อู่ทองหรือว่าเขาทำเทียม ฉะนั้นก็ขอเชิญญาติโยม ร่วมกันเป็นกองเสบียงหรือเป็นกำลัง ในการที่จะบริจาคทรัพย์ช่วยกันแกะสลักพระพุทธรูปองค์นี้ให้อยู่คู่ฟ้าดิน ของโลกของจังหวัดสุพรรณสืบต่อไป ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ก็เป็นวันที่มีความสำคัญต่อชาวโลก ก็คือตรงกับวันวิสาขบูชา ฉะนั้นเมื่อถึงวันนี้แล้วก็ขอเชิญชวนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้มาร่วมกันรักษาศีล ฟังธรรมปฏิบัติธรรมเวียนเทียนกันที่วัดป่าเลไลตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ทางวัดเหล่านั้นก็มีการจัดบวชเนกขัมมะ มีการรักษาศีลปฏิบัติธรรมกันทั้งวันสำหรับการเดินทางมาจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าเกิดว่าโยมอยู่กรุงเทพมหานคร ก็เดินทางจาก ปิ่นเกล้าซึ่งมีทางยกระดับตรงนั้น มาวัดป่าเลไลก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้ากิโล ใช้เวลาเดินทางถ้ารถไม่ติดก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีก็ถึง เมื่อมาถึง สี่แยก แขวงแล้วก็ตรงมาเลยนะตรงไปทางวัดป่าเลไลซึ่งใครๆก็รู้จักมีถนนสี่เลนการเดินทางมาก็สะดวกก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีหลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลาย ผู้ใคร่ในธรรมะในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเป็นผู้มีความเจริญด้วยอายุคืออายุยืน วันนะขอให้มีผิวพรรณผ่องใสสุขะขอให้มีความสุขพละขอให้มีกำลัง ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในธรรมตลอดกาลนานเทอญ
สวัสดีครับผม พราหมณ์เจ้าทรัพย์หรืออาจารย์ขุมทรัพย์เหวขุนทศพราหมณ์ประจำวัดป่าเลไล วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อมหารวย ให้มาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของปลา ปลากัดหรือเรียกว่าสัตว์สี่วิชาแปดนะครับผม จากคัมภีร์สัตตเพศที่หลวงพ่อได้สร้างเป็นวัตถุมงคล ไว้ให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคล แก่บ้านเรือนและแก่ครอบครัวนะครับ รายได้ทั้งหมดของหลวงพ่อจะนำไป ซื้อเครื่องอุปกรณ์การเรียนหรือคอมพิวเตอร์ให้กับพระเณรใน มหาจุฬา ในวัดป่าเรไรของเรานะครับ สัตว์สี่วิชาแปดก็คือสัตว์สี่จำพวกที่หลวงพ่อได้สร้างเป็นวัตถุมงคล สัตว์สี่ก็คือธาตุสี่ดินน้ำและลมไฟนะครับ ธาตุแรกที่หลวงพ่อได้สร้างก็คือปลานะครับเป็นสัญลักษณ์ของธาตุน้ำให้คุณสมบัติเกี่ยวกับเรื่องความเป็นเมตตามหานิยมความชุ่มเย็นผู้ใดได้นำเข้าไปในบูชาในบ้านเรือนแล้วจะเกิดความชุ่มเย็นคนในครอบครัวจะรักใคร่ปองดองกันกิจการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองหลวงพ่อได้ตั้งชื่อรุ่นนี้ว่าขุนช้างมหาเศรษฐีนะครับผู้ใดได้บูชาไปแล้วกิจการจะเจริญรุ่งเรืองหรือร่ำรวย แต่จริงๆแล้วประกาศของเราก็ยังเอกเทศไปในทางเมตตามหานิยมนะครับ ก็คือธาตุที่สองก็คือธาตุไฟนั่นคืออาชาสีหมอกหรือวัตถุมงคลชนิดหนึ่งสัญลักษณ์ของวัดป่าเลไลอาชาสีหมอกนี้บ่งบอกถึงอำนาจวาสนาบารมีเหมาะสำหรับเอาไปตั้งที่โต๊ะทำงานหรือสถิตไว้ในบ้านจะ สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับผู้ที่ได้ไปนะครับธาตุที่สองไอ้ธาตุที่สามคือธาตุดินนะครับคือพญาเต่าเรือนสำหรับท่านพ่อค้าแม่ขายนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทั้งหลายหรือว่าผู้ที่ทำกิจการเกี่ยวกับการพูดการเจรจา พญาเต่าเรือนนี้เป็นธาตุดินบ่งบอกถึงความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองมีฐานะที่มั่นคงมีอายุที่ยืนยาวปัดทุกข์ปัดโศกนั่นคือเต่าพญาเต่าเรือนธาตุดินส่วนธาตุลมนั้นคือนกนะครับ พญานกคุ้มเอาไว้คุ้มภัย ธาตุลมเป็นธาตุที่ ปกป้องและปัดป้องหลวงพ่อบอกว่าผู้ใดได้มีพญานกคุ้มสถิตไว้ที่เรือนแล้วจะคุ้มภัยป้องกันภัยปัดป้องคุ้มครองผู้ที่อยู่ในบ้านเรือนหรือเคหสถาน นะครับ ต่อไปคือ ธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุลมนะครับธาตุไฟก็ครบถึงสี่ธาตุนี่คือสัตว์สี่วิชาแปดนั้นให้คุณแปดประการผู้ใดมีไว้บูชาในบ้านเรือนก็จะให้คุณสมบัติแปดประการหนึ่งแก้ฮวงจุ้ย สองแก้ปีชงสามเสริมดวง สี่หนุนเสริมดวงหนุนดวง ห้าเป็นเมตตามหานิยมหกเป็นอุดมโชคลาภเจ็ดแก้ฮวงจุ้ยในบ้านแก้ ชงทางสามแพร่ง แปดนั้นผู้ใดมีไว้ก็จะสร้างความปองดองให้กับครอบครัว สร้างความปองดองให้กับลูกกับหลานผู้ที่อยู่ในครอบครัว จึงเรียกว่าสัตว์สี่วิชาแปดคุณสมบัติเหล่านี้จะมีอยู่ในวัตถุมงคลรุ่นขุนช้างมหาเศรษฐีของหลวงพ่อมหารวยวัดป่าเลไลของเรา ท่านได้เมตตาสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้มาเพื่อจุดประสงค์ จะหารายได้ซื้ออุปกรณ์การศึกษาให้กับพระเณรที่อยู่ภายในวัด ซึ่งยังขาดทุนทรัพย์ที่จะซื้ออุปกรณ์การศึกษาเพื่อจะร่ำเรียนทางด้านพระพุทธศาสนาสืบต่อไป วันนี้ผมก็เป็นตัวแทนของหลวงพ่อมหารวยได้มาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลสัตว์สีวิชาแปดหรือรุ่งขุนช้างมหาเศรษฐีผู้ใดได้นำไปก็ขอให้จงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความปรารถนาขอให้ สมดังเจตนารมณ์ที่ได้บูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้ไปตลอดทุกท่านนะครับ
และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขกับการที่เราได้นำเสนอ และสำหรับหน้าที่ของเรานี่คือความสุขค่ะ กับการเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆแบบนี้ รัตมณีกังวานไกลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ